สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้ พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับ และวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริอำไพครับ ปกติแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ ว่าปัญหาขยะของเราเนี่ยมีมากจริงๆครับ ทั้งเรื่องของปริมาณ การกำจัด การทำลายสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงแต่บนบกเท่านั้นครับ แต่ใต้ผืนทะเลของเราเนี่ยก็พบขยะอีกจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกัน ล่าสุดครับก็มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าธรรมชาตินั้นมีกลไกที่จะช่วยดักจับขยะที่อยู่ด้านล่างให้ลอยขึ้นมายังชายฝั่งได้ อย่างลูกบอลหญ้าทะเลครับ ในทุกๆปีเนี่ยขยะประเภทพลาสติกกว่า แปด ล้านตันครับ จะถูกทิ้งลงมหาสมุทรเป็นการคุกคามสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่มากมาย ซึ่งการศึกษาใหม่นี้ชี้ให้เห็นว่าหญ้าทะเลครับอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยกำจัดขยะพลาสติกออกจากใต้ทะเลได้ หญ้าทะเลที่ดักจับขยะที่ว่านี้นะครับก็คือลูกบอลเนปจูนนั่นเองครับ ลูกบอลเนปจูนเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนไฟเบอร์รูปไข่ เกิดจากการที่รากของหญ้าทะเลนั้นหลุดออกมาจากพื้นมหาสมุทรที่มีการเคลื่อนไหวของคลื่นใต้น้ำทำให้หญ้าทะเลนี้เองครับถูกพัดปลิวไปมาใต้ท้องทะเล จนมันพันกันเป็นก้อนกลมๆเนี่ยนะฮะแล้วก็พันเอาเศษขยะจากใต้ท้องทะเลรวมติดมาด้วย เมื่อเวลาผ่านไปครับ เจ้าลูกบอลเนปจูนนี้นะฮะก็จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำและพัดเข้าชายฝั่งนั่นเองครับ ทั้งนี้ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาลูกบอลเนปจูนที่พัดเข้ามายังชายฝั่งทั้ง สี่ แห่งในมายอร์กาประเทศสเปน พวกเขาพบว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนลูกบอลหญ้าทะเลที่พันกันแบบหลวมๆนั้น มีเศษพลาสติกรวมอยู่ด้านใน คิดเป็นประมาณ หกร้อย ชิ้นต่อลูกบอล หนึ่ง กิโลกรัม ส่วนหญ้าทะเลที่พันกันแบบหนาแน่น ที่เราเรียกว่าลูกบอลเนปจูน ผู้วิจัยเนี่ยพบว่ามีจำนวนลูกบอลที่มีพลาสติกรวมอยู่ด้วยเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่พบทั้งหมดครับ แต่ภายในลูกบอลดังกล่าว กลับพบพลาสติกมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ ซึ่งขยะพลาสติกเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน หรือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละ นี่จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าภายใต้ผืนมหาสมุทรนี้เป็นแหล่งสะสมขยะที่มากมายที่เกิดขึ้นจากมนุษย์เราเอง แต่ธรรมชาติก็มีกลไกเพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ด้วยการนำเศษขยะกลับมาคืนยังชายฝั่ง อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการยืนยันว่าหญ้าทะเลจะได้รับผลกระทบจากกลไกนี้หรือไม่จริงๆแล้วหญ้าทะเลก็นับเป็นทรัพยากรที่สำคัญอย่างหนึ่งต่อระบบนิเวศเลยนะครับทั้งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญเป็นแหล่งวางไข่และฟักตัวอ่อนของสัตว์ต่างๆหลายชนิดนอกจากนั้นยังช่วยปรับคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และคายออกซิเจนออกมาเป็นต้น เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆต้องอาศัยหญ้าทะเลในการใช้ชีวิตของพวกมันเลยเลยครับคุณผู้ชมครับรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาหญ้าทะเลและระบบนิเวศกันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับพวกเราทุกคนเนี่ยควรที่จะช่วยกันลดขยะต่างๆและทิ้งขยะให้ถูกที่เพื่อจะได้ไม่ไปทำร้ายสิ่งมีชีวิตต่างๆครับ และสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปไขข้อสงสัยว่าทำไมปลาแซลมอนถึงมีเนื้อเป็นสีส้มห้ามพลาดเลยนะครับ